สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนเนมิกแซดกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับเกม A One Piece Game นั่นเองนะครับผมก็คืออัปเดต 1.5 นั่นแหละครับผมโอเค วันนี้ผมจะ มาบอกว่า 1.5 อัปเดตอะไรมาบ้าง แล้วก็อัปเดต 1 มีอะไรบ้าง โอเคเดี๋ยวอัปเดต 1 เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้เลยใช่ปะที่อัปเดตแบบผลสั้น หนวดขาวแล้วก็บิเซนโตแล้วก็มารินฟอร์ดเข้ามาส่วนอัปเดต 1.5 เพิ่งอัปเดตได้ไม่นานเองโอเคเดี๋ยวผมจะมา อธิบายฟังว่าอัปเดต 1.5 มีอะไรบ้างก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ตรงนี้แหละตามหน้าปกนะครับอัปเดต 1.5 มีก็อตเอเนลเข้ามานะครับผม บอสก็อตเอเนลก็มาใหม่นะครับแล้วก็กระบองก็อตเอเนลนะครับผมตีตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยไม่รู้กับปรับ rate drop ผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ มีแค่นี้ครับมี บอสก็อตเอเนลกับกระบองก็อตเอเนลกำลังจะอัปเดต2นะครับผมรู้สึกว่าจะเพิ่มinventory และการสุ่มใหม่นะ หน้าต่างการสุ่มใหม่ในการสุ่มผลนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวก็อัปเดตก็ประมาณนี้นี่แหละแต่รอผมได้กระบองเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูนะ ว่าจะดีหรือเปล่าส่วนบิเซนโตกับผลสั้นเนี่ยน่าจะมีช่องอื่นรีวิวเยอะแล้วไปดูช่องนั้นกันเอาเองนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก่อนจะไปเดี๋ยวเรามาตี บอสกันหน่อยสักเซิร์ฟกันหน่อยนะสักเซิร์ฟ เอาสักกี่ตัวดี เอาสัก 3 ตัว อ่ะ ว่าผมจะได้ไหม3 ตัวที่ผมตีตั้งนานแล้วโอเคเลิกไปเลย เอากดผิด <laughs> กูจะบินทำไมเนี่ยให้ตายเถอะติด skill กดผิด ยืนต่อยไปเลยก็ได้นะว่าเอเนลมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ก็เอเนลไม่ได้แรงครับ อ่ะไม่ได้วะ ตัวที่1ไม่ได้เดี๋ยวไปดูตัวที่2กันเลย โอเคครับตอนนี้ก็เอลอตเอเนลตัวที่2ก็เกิดแล้วครับเดี๋ยวเรามาตีกันเลยว่าจะได้ไหมรอบนี้3 ตัวนะ3 ตัวเขาว่าดวงดี จะได้ไหมเอาล้มไถ ตาย ได้เปล่า ได้ปะ ไม่ได้อ่ะถ้าได้ผมจะต้องตายนะครับผม ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวไปเจอตัวที่3ฮะ โอเคครับตอนนี้บอสตัวที่3ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมโอเค ต่อ ต่อเนื่องต้องรับ quest เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวสวยไปตายแล้วก็วายอะไรวะ อะไรครับเนี่ย โอเค เราเต็มทำได้ไม่ได้ก็ต้องง่ายทำไมมันง่ายผมต้องได้ผมต้องได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องต่อไม่ต่อไม่ต้องได้ไม่ต้องได้อะไรวะ อะไรผมเนี่ย ไม่ได้มันได้ยากมากเลยอะ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้กั้นหายใจทำไมเนี่ย ไม่ได้อะคนดูเกมผมแกงเกมผมเกมผมแกงเกมแกงแกงผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์มต่อแล้วกันนะ ก็อัปเดตประมาณนี้แล้วก็อัปเดต 1.5 ก็มีแค่กระบองก็อตเอเนลกับ ตัวบอสเอเนลมาแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็ มีอะไรให้ผมสอนคอมเมนต์ไว้ได้เลยคอมเมนต์ไว้โอเคนะครับผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าได้กระบองเนี่ยผมจะมารีวิวอีกทีนึงบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
Get away from here. Let's get out from the dark. 'Cause we don't wanna be here. Let's make it a life.